ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ได้มาเที่ยวในเขตอันสวนผาแดงนางไอ่เด้นี่พี่น้องเอ้ย นี่เขตสวนผาแดงนางไอ่ อันนี้เขาเจ้าคือบักแล้วว่ามานี่ มาท่านยังบ่ได้บักได้ มาที่ตัดถิ่มเลยเว้ยเนาะ ลำก็บ่เห็นเลยพี่น้อง เขาเจ้าตัด ต้นนั้น ต้นตาลนี่คือบ่แม่นต้นตาล ต้นพิสังบ่จัก ผู้ข้าก็ได้ บ่แม่นต้นตาล จักต้นไม้พิสังดอก ผู้ข้าก็บ่จัก นี่ พามาเที่ยวในสวนอันนี้เนาะ สวนผาแดงนางไอ่นี่ หรือว่าสวนพิสังผู้ข้าก็ลืม ป้ายมีอยู่ ป้ายมีอยู่ได้ หากก่อนผู้ข้าก็มารอบหนึ่งก็มาถ่ายอยู่ได้ ไป ก็ไปหมดแถวๆ นี้ ก็ถ่ายหมดแถวๆ นี้ หากก่อนได้มาถ่ายอยู่ได้ ต้นไม้นี่ผู้ข้าก็ได้ ลูกสาวมานำเนาะ ได้คุยกับลูกสาวเนาะ เพิ่นถามนี่ก็ได้บอกว่าเคยมา เคยมา ตอนมานอนเฝ้าเมียก็นอนหลับไปนี่แหละข้านี่ เมียผ่าตัดเป็นมะเร็งเนาะ เต้านมเนาะนี่ ผู้ข้าป๋าทองคำก็นอนนี่แล้ว ฮ่มไม้นี่แล้วนี่ละ นี่ ประวัติผู้ข้าเลย ตอนเมียบ่อยู่ดีเนาะ ผู้ข้าได้มานอนนะหม่องนี้ ฮ่มไม้ด้านทางนั้นแหละ ผู้ข้านอนหลับนะ หม่องนี้ก็เป็นน้ำเปียกเนาะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศในนี่เนาะ นี่ ว่าง่ายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหม่องหนึ่งของสกลนครได้ ในสวนนั้น ผาแดงนางไอ่ พุ้นแล้ว ต้นหน้าพุ้นแล้ว จะมีรูปปั้นผาแดงนางไอ่อยู่พี่น้อง ข้างหน้าพุ้นเลย นอกก็สิเห็น ผู้ข้าก็เว้าไปเรื่อยเนาะ บรรยายไปเรื่อยพี่น้องนี่ อันนี้รูปปั้นไผ รูปปั้นนั้น เสด็จย่าหรือใดคือบ่จักตัวนี้ นั่งอยู่นะ เสด็จย่าบ่ รูปปั้นเพิ่น นี่คือเขตหนองหาร จังหวัดสกลนครนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย เขตหนองหาร สวนผาแดงนางไอ่เนี่ยพี่น้อง มีรูปปั้นผาแดงนางไอ่ แล้วก็มีคนรูปโบราณ ยืนอยู่ก็รูปพญามันผาแดงนางไอ่ หรือว่ารูปปั้นก็จะเก่าเศร้าแล้วพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดใหม่เนาะ เขาเจ้าบ่ได้บูรณะแบบอันปั้นใหม่เนาะ หรือว่าแต่งสีให้งามกว่าเก่า ยังเป็น โอ้ย หลายปีแล้วเนาะ นี่ รูปปั้นผาแดงนางไอ่ยังคือเก่าอยู่นะ หากบ่งามพี่น้อง บ่งามนะ บ่คือตะกี้ ตะกี้มันงามนะ นี่งาม นี่คือบริเวณเขตริมหนองหาร ว่าง่าย สถานที่ท่องเที่ยวหม่องหนึ่งของจังหวัดสกลนครพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวไปฮอดอันผาแดงนางไอ่แล้วข้าก็สิแจ้งอีกพี่น้อง สิแจ้งให้ผู้ติดตามได้ แล้วก็บอกว่าฮอดแล้ว อันนี้ก็ได้ ผู้ข้าก็ปิดคลิปพอส่ำนี้พี่น้อง